แต่ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟัง
ดี
เรื่องดีๆ
เข้าใจไหมเป็นเรื่องที่น่ายินดีก็คือนะฮะพระวุฒิธรวุฒิธโรนะฮะซึ่งเป็นฉายาทางธรรมนะฮะแปลว่าผู้ทรงไว้ซึ่งความเจริญนะครับเป็นการเข้าพิธีอุปสมบทนะฮะเพื่อแสดงความกตัญญูต่อบุพการีนะฮะก็วันนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีญาติผู้ใหญ่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะฮะแล้วก็เพื่อนสนิทนะครับไปร่วมพิธีมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นกาละแมพัชรศรี
ครับผม
จายศินี น้องกันนะฮะเปล่งพานิชนะครับนกศิขรินทานะฮะคุณส้มหัวทองก็ไป นะฮะขาดนางไม่ได้นะฮะ แล้วก็มีการเข้าพิธีปลงผมนะฮะและมีพระ มหาวุฒิชัยนะฮะวชิระเมธีหรือว่าท่านวอนี่แหละเป็นพระอาจารย์ให้กับพระวุฒิธรวุฒิธโรด้วยนะครับหลังจากมีพิธีอุปสมบทนะฮะก็มีการโปรดญาติโยมนะฮะหลังจากนี้นะฮะจำวัดอยู่ที่ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันนะครับยังไม่มีกำหนดศึกนะฮะที่แน่นอน นะครับ
ต้องดูเลิกก่อนว่า
เป็นเรื่องที่น่ายินดีเนาะ
ยินดีค่ะสาธุค่ะบอส
อนุโมทนาบุญจริงครับ
แต่ว่าเราสามคนไม่ได้ไปเพราะว่าหนึ่งพี่ย่าไม่อยู่สองคุณไปเที่ยวหนีไปเที่ยว
ไม่ผมรอแบบว่าพร้อมๆกันแล้วไปทีเดียวเลย
ส่วนผมทำงาน
ส่วนฉันอยู่เป็นเพื่อนเอลซ่า
ไม่เดี๋ยวต้องหาเวลาไปกันนะ
อยากไปเดี๋ยวเราต้องขึ้นไป
รายการเราจะขึ้นไปถ่ายทอดสดที่นู่น
ใช่
เขาจะไปถ่ายแล้วเขาทำรายการใหม่แล้วคุณพระวู้ดดี้อ่ะ
อะไร
ตื่นมาบินไงวู้ดดี้ตื่นมาบิน
บิณฑบาตเหรอ อยากจะพูดเรื่องธรรมะท่านอยากจะพูดเรื่องธรรมะแต่เราบอกว่าท่านอยู่ของท่านก่อนให้ท่านศึกษาธรรมะดีกว่าดูสิสง่างามมากเลย
ใช่ท่านเดินบิณฑบาตนะ
แต่ท่านแบบจริงจังมากนะเรื่องนี้นะบอกเลยนะ
ซีเรียสมาก
เพราะว่าวันรุ่งเป็นไงนะวันรุ่งบิณฑบาตเลยใช่ไหม
ไม่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีภาพให้ดูว่ามีบิณฑบาตด้วยนี่ไง
เห็นไหมเนี่ย
เป๊ะบอกเลยบิณฑบาตสวดแล้วก็ปลื้มปริ่มทุกคน
เห็นแบบนี้เราก็ปลื้มปริ่มเนอะ
ใช่
ท่านไม่ได้หลับใช่ไหม
ไม่เคยคิดว่าท่านจะสงบแล้วก็สง่าได้ขนาดนี้เลยเพราะว่าพี่วูดดี้เรานะไม่ใช่พระวูดดี้
พระวุฒิ
พระวุฒิธโรของเรานะเป็นคนที่ hyper มากท่านไม่สามารถหยุดนิ่งได้แต่ว่านี่ดูสิ
ท่านนิ่งได้
ไม่เคยคิดเลยจริงๆนะคะอนุโมทนานะคะพวกเราจะดูแลรายการค่ะ
เราจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลย
ต้องอย่างนี้
เฮ้ยเต็มที่
นี่เบานี่เบาเบาเลย
ไม่ต้องมาก็ได้จริงๆแล้วอ่ะแต่สองคนเลย
ไม่ก็จะมา
ไม่แต่ว่าอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ถ้าใครอยากจะขึ้นไปเชียงรายนี่ไม่รู้ว่ามีโรงแรมอะไรอยากจะขึ้นไปทำบุญยังไงดีมีโรงแรมมาบอกนะคะต้องขอขอบคุณนะคะโรงแรมนะคะเวียงอินค่ะจังหวัดเชียงรายนะคะบอกเลยว่าให้ที่พักกับทีมงานเราดีมากโรงแรมระดับ4ดาวนะคะโรงแรมเวียงอินเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางเมืองมีห้องพักให้เยอะมากเยอะมากแล้วมีให้เลือกหลายราคาด้วยแล้วก็สวยมากๆเลยที่นี่นะมีบริการอาหารเช้าแบบ American breakfast ด้วยนะคะเป็นบุฟเฟ่นะตอนกลางวันก็มีบุฟเฟ่นานาชาติให้เลือกอร่อยกว่า30 รายการส่วนตอนกลางคืนนี่มีบุฟเฟ่ให้เลือกทานทั้งไทยแล้วก็ยุโรปนะคะแล้วก็ถ้าไม่ใช่ บุฟเฟ่เนี่ยก็มีทั้งอาหารไทยอาหารจีนและอาหารยุโรปด้วยต้องขอขอบคุณจริงๆโรงแรมเวียง อินนะคะ สวยงาม
ใช่เท่านี้ไม่พอนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบร้องคาราโอเกะนะก็มีห้องโทริโนคาราโอเกะไว้ให้บริการด้วยนะฮะต้องร้อง
จังเลยอ่ะ
ก่อนนอนต้องร้องนิดนึง
เจ๋งเลยเจ๋งเลย
นอกจากนั้นนะฮะก็จะมีห้องประชุมจัดเลี้ยงนะฮะมีหลายห้องหลายขนาด อันที่เก๋มากเลยนี่โรงแรมเวียงอินนะฮะอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวแค่ 100 เมตรเท่านั้นก็ถึงไนท์บาซ่า300 เมตรถึงถนนคนเดินหอนาฬิกาเมืองนะฮะและแค่ 3 นาทีถ้าขับรถไปถึงห้างเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายนะครับที่นี่เขามีสโลแกนนะฮะว่า Pride of the North นะฮะเที่ยวเหนือสุดเชียงรายพักสบายที่โรงแรมเวียงอิน
นี่นะครับใครไปเชียงรายก็เวียงอินได้เลย
ค่ะ
แนะนำครับ
มีโรงแรมให้พักแล้ว
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
จบแล้วคลิปจบแล้ว
อ้าวยังไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย